กับสวัสดีจ้าเพื่อนเพื่อนพี่พี่ เพื่อนเพื่อนพี่พี่ๆอยู่ในสวนเหมือนเดิม เพื่อนเพื่อนพี่พี่ๆเป็นไงบ้างสบายดีนะคะ พอดีคุณแม่ลูกสี่ก็ได้มาทำคลิปวิดีโอเกี่ยวกับทุเรียนเรียนรู้ กับมันเนาะ คือต้นทุเรียนต้นนี้เพื่อนๆค่ะ เมื่อปีเมื่อประมาณหกเดือนที่แล้วเนาะตัดยอดมัน พอตัดยอดมันเป็นยังไง เออเพราะว่าทุเรียนเนี้ยเราปลูกมิดมันนะ ปลูกมิดมันเสร็จแล้วสองมิด เราก็ทำคลิปไปหลายคลิปแล้วภูมิใจอ่ะเพื่อนๆค่ะปลูกมิดไปสองมิดแล้วก็เราก็ทาบ ทาบมิดมันนะคะทาบมิดมันให้มันติดกันเป็นสองราก แล้วเสร็จแล้วก็ซื้อต้นทุเรียนพันธุ์ดีมาทาบ มาทาบเพื่อให้มัน เอ่อเพื่อให้มันติดพอมันติดแล้วยอดมันแตกเนาะแขนงขึ้นตอนนั้นแล้วมันรับน้ำหนักไม่ได้ก็เลยมาตัดตรงนี้ นี่ไงคะ ตอนที่เราตัด นี่ พอตัดแล้วทีนี้มันก็แตกขึ้นข้างบนก็มีหลายกิ่งเดี๋ยวจะพาดูนะคะขาตั้งกล้องก็ไม่ค่อยจะดีเท่าไหร่ เนาะก็ประมาณนี้นะพาเพื่อนดูตรงนี้นะคะเพื่อนๆดูดู ดูนะคะ อันนี้นี่นี่กิ่งตัวนี้ค่ะ ตัวนี้คือเราตัดยอดมันเนาะมันก็มาแตกใหม่ตรงนี้ไงคะ แตกใหม่ตรงนี้นี่ แตกใหม่ตรงนี้ค่ะ นะเพื่อนๆ เสร็จแล้วทีนี้ ทุเรียนต้นนี้เนาะ โอ้ กล้องไม่ค่อยจะ นี่ค่ะ นะคะ ทุเรียนต้นนี้ก็คือเนี่ยพอมันแตกขึ้นมามันก็สวยถามว่าทุเรียนเนาะเราถ้าเราทำได้ต้นหนึ่งอ่ะเราภูมิใจมากกว่า เอ่อ มากกว่านะเพื่อนเพื่อนมากกว่าเพราะว่าทุเรียนมันทำยากเนาะเดี๋ยวจะให้ดูนะคะนี่ นี่ นี่นี่ นี่ นี่รอยทาบของมัน นะ นี่รอยทาบของมันนะคะ นี่ นี่รอยทาบของมันค่ะ ทาบสวยเนาะสวยไหม ให้เพื่อนๆดูนะ นี่วันนี้เที่ยงแล้วนี่ นี่ทีนี้มันคืออะไรตรงนี้เราคิดว่าตรงนี้น่าจะเป็นดอกมันนะ น่าจะเป็นดอกทุเรียนนะคะ เนี่ย น่าจะเป็นดอกมันมากกว่า เพราะว่า อ๋อคือเราซื้อมาทาบใช่ไหม ทาบแล้วตัวนี้มันเป็นยอดที่เขา เอายอดมันมามันก็คือทุเรียนเขาบอกว่าสามปีถ้าเราเอามาทาบแล้วแบบว่ามันจะมีลูกให้เราได้กินอ่ะนะเพราะว่าสามปีถึงห้าปีเพราะว่ามันคือเรา เขาเรียกว่าเอาทุเรียนยอดทุเรียน ที่มันได้ผลผลิตแล้วเอามาทาบใช่ไหมเราซื้อมานะเราซื้อมาแล้วก็ทาบนี่รอยทาบตรงนี้ เราเอามาผูกใส่กัน มันก็ได้ผลนะ ได้ผลแล้วก็ข้างล่างนี่มันมีรากสองราก เราคิดว่าเราเชื่อว่าทุเรียนเรารากไม่เน่าโคนไม่เน่าแน่นอนเลยอืมเนี่ยเห็นไหม นี่สองรากสองรากตรงนี้เห็นไหม อืม นี่รากแข็งแรงนะ รากเขาแข็งแรงค่ะ อืม นี่รากเขาแข็งแรงเลยแหละ นะ นี่ก็นี่ ก็งามเลย งามเนาะ แต่นี่น่าจะเป็นดอกมันนะ ให้เพื่อนดูเนาะ อืม น่าจะเป็นดอกมันนะคะ ใช่ไหม นี่ค่ะเพื่อนๆ เห็นไหม น่าจะเป็นดอกมัน อืม ให้เพื่อนดูนี่ เป็นดอกมันไหม เพื่อนว่าเป็นดอกมันไหม ใช่ไหมคะ ใช่ไหมเนาะ ใช่ยังไงก็ตอบมานะเออเพื่อนๆ เราก็ลองทาบดู ให้ว่ามันได้ยังไง เราก็รู้สึกว่าเออเวลามันได้ก็ได้ผลที่ดีอยู่ ก็อยากให้เพื่อนๆน่ะดูด้วยนะคะ วันนี้ก็จะมีคลิปประมาณนี้ให้เพื่อนดูด้วย ก็ทำงานในสวน ก็ได้เห็นคลิป เห็นวิดีโอ เห็นอ่าทุเรียนต้นนี้มันได้ผลก็อยากจะแบ่งปัน คลิปนี้ก็ขอบคุณเพื่อนๆพี่ๆนะคะ ขอบพระคุณที่ติดตามรับชมนะคะ ชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์ กด ซับสไครบ์ เพื่อคุณแม่ลูกสี่ทำคลิปต่อไปขอบคุณและสวัสดีจ้า